วันตังอภิวาเทมิ
ไม่มีเสียงเลย
กราบ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโล อนุตตโร ปุริสทัม สั สารพุทโธ ภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตระกูลเกษม บ่มีมนต์วิโยค หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่อันทั่ว สุรคนธกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มละโมฆสันดาน ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักสุจรัสวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละมาบำเพ็ญบุญ
ขนาดนั้นเลยเลย
ข้า
ส่งไปไหน
ขอประนมน้อม
ไลฟ์สด
ศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุท
ไลฟ์สดไลฟ์สดให้เพื่อนร่วมสวดด้วย
ยะ ไม่เป็นไรหนูสวดคนเดียวได้ นิรันดร
กราบ กราบ
กราบ
กราบสวยๆ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก
ไงติดมากเลย
เอ หิปัสสิโกปะนะยิโก
พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญู ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร บทดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจคน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกับทางนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทั้งหนทางคันไล นาคนังคาไค ปฏิบัติปฏิยะเป็นสอง คือทางดำเนินจะครอง ให้โลกรู้มอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุณวงศ์ นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสติ สมใจสาวกศาสดา พระปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จพลัน ลุก ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ยาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง คืนนางทางข้าศึกปอง บ่มีดำทอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไกล สาแด่โลกัย และเกิดพิคุณคุณ สมอย่างเคารพทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบบุพสดา ทรงกรุณา รู้คุณประดุจลำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรสัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและดับเสื่อมสูญ กราบ
คนสงบเป็น เขาย่อมไม่กลัวตาย และเขาจะสงบได้ ตลอดไป ฝึกไว้ไงได้งั้น ไหน หัว น้องจะมา ปิด หลับตา ยืดตัวหลับตานั่งเล่นโทรศัพท์ ทำไรลูกเวลาสักนิดเดียว ชีวิตเรา โอกาสที่จะได้ทำมีน้อยนะ ที่จะมีพระมาให้ความรู้ มีข้อสงสัยก็ถาม ตั้งจิตอยู่ในองค์แรกเรียกว่าวิตก วิตกคือการตรึกในอารมณ์ลมหายใจ ดู จุดเริ่มของมัน จมูกหรือเหนือสะดือ มันจะไหล เหมือนเราดูเด็กหรือเขาเคยเล่นเก้าอี้แขว่งไปแขว่งมา อันนี้เรียกว่าอานาปานสติ ให้ยกลมหายใจขึ้นเป็นอารมณ์อยู่กับลมหายใจ ออกเข้าออกเข้า ดูกายานุสติ ดูให้ลูกๆนักเรียนคุณครูทุกคนเบิกบานสำราญใจ คิดสิ่งใดจงสมหวังดังจำนง อยากรวยๆทำงานมีเงินหลายล้านแสน โตขึ้นไปมีแฟนรักของใจมีประสงค์ ความทุกข์ร้อนทั้งหลายคลายจางลง ทุกคนจงเรียนสอบได้เกรดสี่ทวีผลทุกคนเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำกันต่อ
เดชะบุญข้า ทานศีลภาวนา ทั้งสามประการ ทุกอย่างทำมา ฟ้าดินเป็นพยาน ข้าขออธิษฐาน อุทิศแด่คุณ บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์ บุพการีชน ญาติมิตรเพื่อนบ้าน ลูกหลานทุกคน จงได้รับผล กุศลทั่วหน้า เจ้ากรรมนายเวร ก่อกรรมทำเข็ญ จองเวรกันมา โปรดจงรับรู้ อนุโมทนา ชาตินี้ชาติหน้า อย่าจองเวรกัน สัพเพสัตตา สัตว์โลกเกิดมา แตกต่างสายพันธุ์ รักสุขเกลียดทุกข์ เหมือนกันทั้งนั้น จงเห็นใจกัน อกเขาอกเรา อินทร์พรหมยมยักษ์ เทวาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า โมทนาบุญเรา สุขสันต์นาเนา จงทั่วกันเทอญ
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ และในคำว่าขอบคุณพระอาจารย์ ขอบคุณค่ะพระอาจารย์สมชาย
ไม่เก็บข้อมูลเลยว่าวันนี้ นักเรียนม.6/2 มาเรียน ตรงกับวันตรุษจีน เลยหยุดไปไหว้เจ้ากัน เหลือมาแค่นี้
ห้องหนูมาเยอะสุดแล้ว
เยอะสุด
เยอะสุดแล้วในโลกนี้
เยอะสุดของโรงเรียนเลย
ห้องสามมาสองคน
มันจะสอนยังไง
สอนนี่แหละบจ
วันนี้เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมที่ขึ้นหอประชุมหมดทั้งโรงเรียน
ใช่
เท้งเลย นอนเลย ไม่กลับลาพระเพอะเลย จะไปนะ 28 มกราคม 2568 ตรงกับวันตรุษจีนวันไหว้ นักเรียนก็เลย ไปไหว้เจ้ากันหมด ห้องนี้เรือมาแค่7คน เราไม่ไหว้เจ้าอะ หน้าตามันเชื้อจีน ฮะ